วิธีการตั้งค่าการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นในบัญชี Gmail หรือ Google ด้วย Google Authenticator สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How To Trick ที่ดีเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับคิตตี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคิตตี้มีวิธีการตั้งค่าการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นในบัญชี Gmail หรือ Google ด้วย Google Authenticator มาฝากกันค่ะ ปัจจุบันเราใช้ SocialMedia ตลอดเวลา และข้อมูลส่วนใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ และถ้าเกิดข้อมูลหายไป งานนี้เนี่ยปวดหัวแน่ๆค่ะ และหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะยังไม่เคยใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้น เพื่อป้องกันการโดนแฮกข้อมูลจากมิจฉาชีพค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นนะคะ ของ Gmail หรือ Google ค่ะ เริ่มต้นจากดาวน์โหลดแอป Google Authenticator ผ่าน Play Store หรือ App Store จากนั้นล็อกอินบัญชี Gmail เพื่อเข้าสู่ระบบ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตั้งค่าการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นของ Gmail หรือ Google ผ่านโทรศัพท์กันค่ะ เข้าแอป Gmail ในโทรศัพท์ เลือก Account มุมขวาบน จากนั้นเลือกจัดการบัญชี Google เลือกความปลอดภัย จากนั้นเลือกการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอน เลือกเพิ่มแอป Authenticator ตั้งค่า Authenticator นะคะ แล้วก็จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกน ต่อมาเราจะมาเข้าแอป Google Authenticator นะคะ ที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้ กดเครื่องหมายบวกด้านล่างขวา เลือกสแกน คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code เรียบร้อย กดถัดไปใน Google และป้อนเลขรหัส หก หลักที่เห็นในแอป Google Authenticator ได้เลยค่ะ หรือจะทำผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกันนะคะ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถป้องกันการแฮ็กข้อมูลจากมิจฉาชีพได้มากขึ้นแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีวิธีการตั้งค่าการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้น ใน Facebook Instagram และ TikTok ได้ในคลิปหน้าค่ะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ที่ดีเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่บนเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.tv ค่ะ